สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะครับ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆ ที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ มาวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ เรื่องของการชอบหาความสุขตามโซเชียลและไม่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะจ๊ะ วันนี้ดูให้จบรับรองได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ มาจากคุณ Dead Face นะชื่อที่อะไรเนี่ย มา <coughs> พี่ครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีสมาธิ ชอบหาความสุขตามโซเชียล หรือบางครั้งก็ชอบเข้า Instagram แล้วอิจฉาเพื่อน พยายามหยุดแล้วแต่อ่านหนังสือ หยุดแล้วอ่านหนังสือ แต่ก็ยังเป็นบ่อยๆเหมือนเดิม สมองไม่มุ่งมั่นทำยังไงดีครับ โอเค อ่ะ กูบอกก่อนเลยนะครับ ว่าคนหลายๆคนเป็นนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนรวมถึงกูด้วยนะ เมื่อก่อนอ่ะ เข้าใจอ่ะ เปิด Instagram มา แล้วก็อยากจะเอ่อเห็นเพื่อนแม่งไปเที่ยวกัน เห็นเพื่อนมีความสุขนะ หรือเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ แม่งก็รู้สึกเครียด แม่งก็รู้สึกไอ้เหี้ยกูทำอะไรอยู่วะ กูเป็นแค่คนคนนี้เท่านั้นเองนะ แล้วเพื่อนกูไปถึงไหนแล้วนะ แล้วเพื่อนกูมีความสุขแค่ไหนออกไปเที่ยว กูเข้าใจ ทุกคนแม่งเป็นเว้ย ทุกคนเป็นนะครับ กูบอกเลยนะ ทุกคนเป็น แต่มันไม่ผิดที่มึงจะไปดูโซเชียลแล้วมึงเห็นเพื่อน มันเป็นความจริง มึงต้องยอมรับความจริง หลายหลายคนบอก ถ้าเกิดว่ามึง delete Instagram ได้ โอเคดีนะ มึงจะได้ไปมองเขานะ แต่สำหรับกูแล้ว มึงไม่ต้องไป delete ก็ได้นะสำหรับกูแล้ว กูดู กูดูไปเลยนะ ดู ดูเพื่อน อิจฉาเขาเลย อิจฉาเขาให้เต็มที่ เสร็จแล้วมึงจะต้องเอาพลังอิจฉามาสู้ เข้าใจไหมมึงต้องเอาพลังอิจฉามาสู้ แต่มึงบอกว่ามึงไม่สมองไม่มุ่งมั่นทำยังไงดีครับ กูจะบอกให้นะ ทุกอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นเรา control ไม่ได้ ยกเว้นอย่างเดียวคือ สิ่งที่เราจะทำแล้วก็ความคิดมึงลองคิดดูนะ เพื่อนจะโพสต์อินสตาแกรมเพื่อนจะไปเที่ยวไหน เพื่อนจะได้เก่งแค่ไหนทำอะไรประสบความสำเร็จ มึง control ได้ไหม มึง control ไม่ได้ ถูกไหม มึงเขาจะเป็นยังไง มึง control ไม่ได้ ฝนจะตกไหมมึง control ไม่ได้ แต่มึง control ได้ว่าวันนี้มึงจะอ่านหนังสือไหม มันเป็นสิ่งที่มึงสามารถ control ได้อย่างเดียวในโลกนี้คือ มึงจะทำแบบนี้ในวันนี้เท่านั้น เข้าใจไหม อีกอย่างที่มึง control ได้คือมึงคิด มึงสามารถคิดอิจฉา หรือมึงสามารถคิดดีใจกับแม่ง หรือมึงสามารถคิดกูต้องอ่านหนังสือแล้ว หรือมึงสามารถคิดโอ้กูท้อจังเลย มันคือความคิดของมึงที่มึงสามารถ control ได้ ทุกอย่างมึงสามารถ control ได้ แค่ความคิดกับสิ่งที่มึงจะทำ เพราะฉะนั้นถ้ามึงไม่มีความมุ่งมั่น อันนี้เป็นสิ่งนี่มันคือมึงผิดนะ มันคือความผิดของมึงล้วนๆ เพราะความมุ่งมั่นอยู่ที่มึง มึง control มันเองนะจ๊ะ เพื่อนมึงโซเชียลเพื่อนจะโพสที่อะไรมันไม่ได้ความผิดของแม่งมันมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบมึงจะมาบอกว่าเออกูอิจฉาเพื่อนดูทีวีเออดูอินสตาแกรมนะครับ เพื่อนไม่ผิดที่จะโพสต์ด้วย อ่าแต่มึงอะแหละผิดที่ดูโพสต์แม่งแล้วมึงท้อแล้วมึงเหนื่อยแล้วมึงไม่ทำ ถ้าเป็นกูกูดูโพสต์แม่งหืม กูสู้ แม่งเก่งกูต้องเก่งกว่าแม่งให้ได้ กูทำนี่คือความแตกต่างระหว่างกูกับมึง Dead Face โอเคไหมมึงกลับไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ กลับไปดูอินสตาแกรมเพื่อน ดูให้แม่งรู้เลยว่าเพื่อนแม่งเก่งแค่ไหน ดูให้แม่งรู้เลยว่าแม่งมีความสุขแค่ไหน แล้วมึงกลับไปอ่านหนังสือแล้วมึงบอกตัวเองว่าเชี่ยกูต้องเก่งกว่าแม่ง กูต้องทำมากกว่าแม่งสองเท่า มึงมุ่งมั่นได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่มึงสามารถ control ได้ในวันนี้ แต่ถ้ามึงปล่อยไป ห้า ปี สิบ ปี มึงจะ control ไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันเรียนจบไปแล้วนะ เพื่อนมึงไปถึงไหนกันแล้ว แล้วมึงก็ต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์ โอเค มึงก็อยาก control ได้แหละ แต่แค่อาจจะช้าแล้วก็ตามเหี้ยใครไม่ทัน โอเคนะจ๊ะ กลับไปลองคิดดูนะ Dead Face เจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดี กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Mr.Phoops ด้วยจ้ะ ใครเรียน IELTS ผม add line ทักมาเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อ skill เท่านั้น bye bye see you.